นี่คือเต่า เต่า เต่า เต่านั้นมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันจะมัว โอ้โห เต่าครับพี่น้อง เต่า ขาคือหักตรงนี้ เต่า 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 บรรยากาศดีเลยเนี่ย โอ้ มันจัดงานครับ ปูพรม ปูสนามหญ้าเทียมพร้อม มีลูกแคน พิธีทำบุญตักบาตรปีใหม่ 1 มกรา 68 มันจัดงานอยู่ครับนี่ มันจัดงานลูกแคน สัญลักษณ์คนอีสานครับ สัญลักษณ์เมืองอีสานเฮา ความม่วนความซื่นต้องมีแคน ความซื่นความม่วนต้องมีแคน บรรยากาศโดยรวมหนองหูลิงครับพี่น้อง